สวัสดีค่ะท่านผู้ชม ยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการตำรับอาหารไทยออนไลน์ เพื่อเสริมสร้างสมรรถนะการเรียนรู้ วันนี้อยู่กับดิฉันอาจารย์พจนีบุญนานะคะ สำหรับตำรับที่จะสาธิตในวันนี้คือไก่ต้มขมิ้นค่ะ นะคะในส่วนของไก่ต้มขมิ้นนะคะ ส่วนใหญ่แล้วนิยมจะนำไก่บ้านมาต้มมากกว่านะคะ เพราะว่าจะได้เนื้อลักษณะที่แน่นไม่ยุ่ยค่ะ ในส่วนของไก่ต้มขมิ้นนะคะก็เป็นตำรับอาหารพื้นบ้านของภาคใต้เช่นเดียวกัน ซึ่งส่วนใหญ่แล้วนิยมรับประทานในแหนมกับแกงเผ็ดนะคะ เพราะว่าไก่ต้มขมิ้นนี้จะมีรสชาติจืด แต่จะมีเครื่อง กลิ่นหอมของเครื่องเทศนะคะ ไม่ว่าจะเป็นขมิ้นหรือตะไคร้หรือหอมหรือกระเทียมนะคะ ในส่วนของสีของน้ำแกงนะคะ จะเป็นสีเหลืองนะคะ ด้วยขมิ้นชันค่ะสำหรับไก่ต้มขมิ้นนะคะ มีวัตถุดิบดังต่อไปนี้นะคะ ไก่นะคะ ไก่บ้านซึ่งหั่นเป็นชิ้นขนาดพอคำนะคะ ครึ่งกิโลกรัมนะคะ หรือว่าประมาณสี่ถ้วยตวง ขมิ้นค่ะ ขมิ้นชันนะคะ บุบนะคะหนึ่งช้อนโต๊ะ ตะไคร้ก็บุบเช่นเดียวกันนะ หั่นเป็นท่อนแล้วก็บุบนะคะสองช้อนโต๊ะค่ะ หอมแดงนะคะ บุบหนึ่งช้อนโต๊ะนะคะ ในส่วนของกระเทียมบุบนะคะ กระเทียมก็สองช้อนโต๊ะค่ะนะคะ ส่วนเครื่องปรุงรสนะคะ ก็ได้แก่เกลือค่ะ เกลือหนึ่งช้อนชาค่ะ แล้วก็น้ำปลานะคะ น้ำปลาจะสองช้อนโต๊ะนะคะ นอกจากนั้นแล้วก็ยังมีส่วนประกอบของน้ำค่ะนะคะ น้ำทั้งหมดจะมีห้าถ้วยด้วยกันค่ะสำหรับวิธีทำอันดับแรกนะคะ ก็จะใส่น้ำในหม้อนะคะ นะคะ ตั้งไฟให้เดือดนะคะ นะคะ โดยเราจะใช้ไฟแรงนะคะ นะคะ แล้วก็จะให้เดือดเร็วและประหยัดพลังงานก็ต้องปิดฝาหม้อให้สนิทด้วยนะคะ ขณะนี้น้ำเดือดแล้วนะคะ จากนั้นนะคะก็จะใส่ขมิ้นค่ะ นะคะ ใส่ตะไคร้ค่ะ นะคะ แล้วก็ใส่หอมค่ะ นะคะ กระเทียมค่ะ เราจะปิดฝาอีกสักครั้งนึงนะคะ เพื่อให้ น้ำเดือดและสมุนไพรเนี่ยนะคะ น้ำจากสมุนไพรจะได้ออกมา จะทำให้น้ำแกงเราจะมีกลิ่นหอมนะคะ เราให้เดือดอีกสักครู่หนึ่งนะคะ หลังจากนะคะเดือดทั่วนะคะ ดีแล้วนะคะ เราก็จะใส่ไก่ค่ะ นะคะ ตอนนี้ก็จะมีกลิ่นเครื่องเทศแล้วนะคะ นะคะตอนที่ใส่ไก่นะคะตอนแรกก็ให้ไฟแรงอยู่นะคะให้ไฟแรงทั่วกันก่อนแล้ว นะคะหลังจากเดือดทั่วแล้วเราจะเคี่ยวไฟอ่อนนะคะ นะคะปิดฝาอีกสักครั้งหนึ่งนะคะ เดี๋ยวให้รอให้ให้ไก่เดือดทั่ว นะคะเอ่อใน ในส่วนของการทำไก่ต้มขมิ้นเนี่ยนะคะถ้าช่วงแรกเนี่ยเราจะต้องใช้ไฟแรง นะคะไฟแรงเพื่อเพื่อให้ไก่สุกแล้วหลังจากนั้นนะคะก็จะต้องลดไฟอ่อนนะคะเพื่อเคี่ยวให้ไก่เนี่ยนุ่ม นะคะเคี่ยวให้ไก่นุ่มแล้วก็จะทำให้สมุนไพรนะคะก็จะออกมาด้วยเพราะงั้นก็จะทำให้กลิ่นหอมนะคะแล้วขมิ้นก็จะทำให้น้ำแกงเราสีสวยนะคะจึงจะน่าน่ารับประทานนะคะส่วนใหญ่แล้วไก่ต้มขมิ้นนะคะนี่นิยมจะรับประทานขณะที่ที่ยังร้อนๆอยู่นะคะเราซดน้ำแกงแล้วจะทำให้รู้สึกว่าโล่งจมูกเพราะว่ามีในส่วนของหอมที่จะช่วยในเรื่องของนะคะทำให้โล่งจมูกนะคะตรงส่วนนี้ หลังจากเดือดนะคะหลังจากไก่ เดือดทั่วนะคะเราก็จะลดไฟนะคะ เดือดทั่วแล้วนะคะแล้วไก่เริ่มจะสุกเราก็จะลดไฟเพื่อเคี่ยวนะคะให้ไฟอ่อนเออบางครั้งถ้าในกรณีที่เรา ไม่ได้เอามันนะคะในส่วนของไก่ออกเนี่ยหรือว่าไก่ที่ใช้ทั้งหนังในส่วนหนังเนี่ยบางทีมันจะมีมันลอยหน้านะคะเพราะฉะนั้นจะทำให้ไม่ค่อยน่ารับประทานเพราะฉะนั้นเราอาจจะต้องนะคะคอยตัก นะในส่วนที่เป็นมันที่ลอยหน้าออกนะคะจะทำให้น้ำซุปหรือว่าน้ำไก่ต้มขมิ้นของเรานั้นใสน่ารับประทานนะคะไฟอ่อนในที่นี้หมายถึงว่าไก่หรือว่าไก่ต้มขมิ้นของเราก็ก็ยังเดือดอยู่นะคะแต่เดือดน้อยๆค่ะนะคะเดือดน้อยไม่ได้เดือดพล่าน ค่ะหลังจากเคี่ยวไก่มาเป็นเวลาพอสมควรแล้วนะคะไก่ก็จะนุ่มนะคะคราวนี้นะคะเราก็จะปรุงรสนะคะปรุงรสด้วยเกลือค่ะ นะคะ นะคะเราไก่ต้มขมิ้นเนี่ย จะไม่นิยมให้รสจัดมากนะคะแล้วก็นะคะจะปรุงด้วยน้ำปลาอีกเล็กน้อยนะคะคือสองช้อนโต๊ะ นะคะเพื่อให้รสชาติกลมกล่อมที่นี่ในส่วนของเวลาเราใส่น้ำปลานะคะปรุงรสเนี่ยนะคะเราจะต้องให้ไฟเดือดอีกหนึ่งครั้งนะคะเพื่อไม่ให้มีกลิ่นคาวนะคะจะต้องให้ไฟเดือดอีกหนึ่งครั้ง นะคะ แล้วก็ช่วงนี้ก็ไม่ไม่ต้องคนนะคะ นะคะเราจะได้กลิ่นหอมนะคะกลิ่นหอมของสมุนไพรนะคะทั้งตะไคร้ทั้งขมิ้น นะคะ ไก่ต้มขมิ้นของเราก็เสร็จเรียบร้อยนะคะพร้อมจะจัดเสิร์ฟได้เลย นะคะนะคะเวลาจัดเสิร์ฟนะคะต้องให้มีปริมาณนะคะน้ำมากกว่าเนื้อนะคะเนื่องจากว่าเป็นต้มที่ที่เรานิยมซดน้ำนะคะหรือว่ากินน้ำเป็นส่วนใหญ่ นะคะสมุนไพรนะคะที่อยู่ในไก่ต้มขมิ้นนะคะก็สามารถจะทานได้ทั้งหมดนะคะ หรือถ้าในในส่วนของตะไคร้นะคะถ้าไม่ทุบเป็นท่อนนะคะเราอาจจะซอยนะคะซึ่งก็สามารถจะทำให้เวลาทานนั้นทานได้สะดวกมากยิ่งขึ้นค่ะ เรียบร้อยแล้วนะคะสำหรับไก่ต้มขมิ้นค่ะเห็นไหมคะทำง่ายนะคะไม่ยุ่งยากเลยค่ะ ในตอนหน้าวิทยากรก็จะมีเมนูมาสาธิตให้ท่านผู้ชมได้รับชมกันอีกนะคะต้องติดตามกันนะคะสำหรับวันนี้ตำรับอาหารไทยออนไลน์เพื่อเสริมสร้างสมรรถนะการเรียนรู้ต้องขอลาท่านผู้ชมไปก่อนแล้วพบกันใหม่นะคะสวัสดีค่ะ